ฝนก็สิตกฟ้าก็สิฮ้องเนาะพี่น้อง ฟ้าฮ้องบึมบั่มบึมบั่มตากับยายเพิ่นก็มาเอากล้วยอีก ตากับยายก็มาเอากล้วยกล้วย มีจะเคี้ยล่ะ โอ้ มีเคี้ยนี่ที่มันตึง โอ้มันสุกแล้วตัวนี่ นี่มันสุกแล้ว
เที่ยนั่นจะว่าสุกเนาะ
เออ เอามือว่านนี่พ่อใหญ่เพิ่นมาเบิ่งอยู่ มันสุกแล้ว
เที่ยนี่ละนี่นี่เที่ยนึงนี่
อืมตัดเอาโลด
เต็มคักเต็มแน่เที่ยนี่เนาะ
แมน ยายก็หาเอาอันใดมันงามค่อยเอา
เที่ยนี่
มันก็สิบ่ลงแห้งโพดสิยังไงน่ะ
ไปทางพุ่นอีกเที่ยวไปพุ่นอีก เอาก็เคยตัดอยู่เลย
จังว่า
เจ้าก็จะตัดไปตัดตำตัว ตัดที่สูงสูงตัว
ตัดกลางๆไหมพอ
ใช้มีดนี่เรียกมีดเล่า
เออฟันเลย
เออคุณละสูงสูงคุณเราก็เหยียบของเนี่ยล่ะ โอ้ยของเราเกิดที่ยังเลย
เอาอันนั้นออกก่อนตัว เอาไม่ไม่ข้ามออกก่อน
เอาไม้ค้ำออกคือเคยเห็นอยู่วะ
<laughs>
บ้านบ่เคยเห็นวะนี่แหม่
ยายเพิ่นขายกล้วยอยู่บ้านนาเฟียงไปอุดหนุนในเด้อจ้านี่
โอ้ยเต็มเพราะละว่า
ยายกับตา
เพราะละว่ามันก็แก่ว่ะเนาะมันเต็มปากนี่ซ้ำตัวนี้มันจะคัก
เออ เรามีตั้งแต่ให้รุ่นนี่เจ้าพ่อใหญ่ข่อย
อืม โอ้
เราเราตัดเนี่ย
คือไว้เฮาบาดนี่ให้ดึงหน่วย
พอพอพอดึงอะไรมันดึงเขี้ยมันมาดึงเขี้ยมัน
เออ ดึงเขี้ยมันออกมาเลย
เออ
สิไปไหน
ดึงเขี้ยมันลง
ถึงมาหาเจ้าเพีย เออนั่นละนั่นละ
เออ
ดึงควาย
ระวังกล้วยทับเด้อเห็นบ่ คน
นั่น ได้การแล้วเอา ตัดใส่รถไปหาเลาะเบิ่งอีกก่อน ใส่ปุ๋ยสิคือขาวขาวกู
แน่นอนแต่
ไม่ยังก็แม่
นี่
ใส่ปุ๋ยสิ
อัน เปียกไข่ตัว
อันจะคือบ่เก็บไปขายบักแข้ง
บักแข้งมันแก่เหรอแม่
มาแก่บัด
มันแก่เหมือดบางหนึ่งมันหลายๆแม่กับโบมาเอาเว้ย
จับต้องจับว่ามีบักแข้งครับ
ถ้ามีน่ะมาเอาเด้อ เอาโทรศัพท์ไว้ โอ้เอาเบอร์โทรไว้ย่ำไม่ยังคอยสิเอิ้นเอา ผู้เฒ่าเนาะ เอาผู้เฒ่าก็มักคือว่าล่ะ เอาโจม โอ้พุ่นน่ะแข็งแรงแข็งแรงพ่อใหญ่นี่แข็งแรง โอ้ย
โอ้
หนักคักกันบ่
โตโตมัน
ถ้าแม่นอยู่ด้านหลังนี่พ่อเอาบ่ไหวแล้ว
เออ
อืมไปหาเลาะเบิ้งอันใดเป็นทั้งนี้ย้ายเบิ้งเหมือนละบ่
จัก
ไป
มันบุญเป็นบุญ
ตากับยายมาเอากล้วยคำคำ นี่ก็ย่ามคำแล้ว
ไปใช้บ้านนี่
ตรงไปเลยยูไปได้ยูไปเลย ยูไปตามยายละ หาเบิงอันใดมันแก่ก็อ้าวขนาดร้ายปานนี้ยังแก่บ่ทันอยู่เนาะพอเนาะ
โอ้มันกับบ่ใช่ว่าสิใจเร็วปานใดได้เนาะบ่นี่ก็ได้
อืมบ่แม่นว่าสิแก่ไว้เนาะกล้วยก็เลย
มันก็ใช้เวลาของมันคือกัน
เขาก็หญ้าหลายหญ้านี่ หญ้าหลายบ่ได้ฉีดยา ว่าน้ำอยู่ในนี่ก็เลยบ่หัวซ่าฉีดยา
มันดูดน้ำขึ้นมาได้อยู่หากมัน โอ้ยจังเลยก็บอกที่ดาอีกแล้ว
อืม บักซีดามันเป็นบักซีดาจักบักซีดาอีหยังแน่บุเขามาขายให้
ทำไหนสิ
อืม
นึงอยู่หันน้อย
อยู่ไส
เที่ยวนึงน้อยอยู่หัน
ใช่ล่ะ
เที่ยวบ่ใหญ่คักดอก
อยู่นี่บ่ นี่บ่ ปีนี้แล้งเนาะพ่อตาเนาะ
เออ นี่นี่มัน เป็นไงบุ
ปีนี้แล้งแห้ง เออฟันเทียเดียวก็ดึงเลยพอ เออ
มันจะลงแห้ง
อืม
โอ้ย นี่คนบ่เคยเนาะนี่เนาะ
อืม พ่อใหญ่ข่อยแล้วจับอันนั้นเลยเด้
เอ้
จับเขี้ยมันโหลด
อืม
บ่ให้เขี้ยมันกล้องกระแทกหน่วยมันแตก
อืม
เฮ็ดกล้วยก็รู้เรื่องกล้วยคือเพิ่นว่าแล้วเนาะ
โอ้ยเฮ็ดอิหยังก็รู้จักอันนั้นแล้ว
อืม เออแล้วฟันเอา มีดเราก็คมๆเด้ มีดตัดใบตองกล้วยโดยตรง นั่นได้ละ
อืม
เอาเอาไปใส่
เอา อยู่รถอ้อมไปพุ่นทีเดียว
อืมพูดแล้วเราหาเลาะเบิ่งมันมีอีกบ่
บอกนะบอก
หาเลาะดูแล้ว ใส่ไป
อืม
ไปต่อ มันแก่บ่ทันเด้
เออ
หาเบิ่ง
ทำได้ก็ดี
แต่ว่าอันนี้บ่เป็นข่อยว่ามันแก่แล้วบัดนี้แต่มันหน่วยหน่อย
จัก
นี่นี่นี่
เบิ่งบ่เป็นแล้วเบิ่งกล้วย จักแต่ว่าคันมันสุกนี่จักอยู่
อันนั้นละเรียนเนี่ยอันนั้นมันมาต้องสีออกนี่
คนมัน
นี่นี่นี่อันนี้แก่แล้วยาย
นั่นละอันนั้นละนั่น
นี่
ตัดเอาแล้วน่ะ
ตัดเอาเลยพ่อนี่ นี่ละ
นี่ละนี่เชี่ยนั่นละ
ข้าวเหนียวข้าวเจ้าข้าวเหนียวข้าวเจ้า
ตาคักเด่น มันสุกง่ายเพราะมันหยังดอกคอยว่าถ้ามันเต็มตา
นี่นี่ อืม
มันสุกแล้ว
พอฟันบาทเดียวฟันบาทเดียวก็ดึงเลย เออ
ถึงว่ารถ เออดึงมา
คือลุงแท่งถึงแล้ว
จะลงมาบัด
โอ้
นี่ได้บ่เนาะ
ไว้หันละพ่อตา
แค่ก็บ่ออก
อืมบ่เป็นหยัง อ่ะ โอ้โห
มัดเอวเนี่ยก็บ่มัด โอ้ยหอนผัก
จัก
ไข่แล้วเด้อ
บ่เป็นหยังดอกทั้งนี้พ่อใหญ่ปลูกมันบ่ขึ้นตัวนี่ ไปมาที่นี่ ไป ไปเฉาะไปเฉาะ โอ้ตาจักปีแล้วยังแข็งแรงอยู่
เจ็ดสิบที่ ซ้ำเสาทรัพย์สินละ
เจ็ดสิบสี่
อืม เสาทรัพย์สินกะเจ็ดสิบสี่ เจะรุ่นจังมาเอาเขี้ยนี่
โอ้
เออ
อืม
เขี้ยนี่ไปสักวัน
เออมันใกล้แล้วตัวนี่
เจะรุ่นที่ใกล้ที่สุกอะไร
เออเอาสำนันก่อน
ใกล้
แต่มันสุกแล้ว
ใกล้ถึงมัดเยี่ยมแล้ว
กะกะเอา อืม ถ้ามันสุกก่อนมันหัน เราก็ตัดไปไว้หันคือเอาล่ะ
ดีแล้วตัดไปไว้เงี้ย
นั่น
เออ
มันสบาย ช่วงนี้ไม่ใช่กัน ช่วงนี้เชี่ยสุกแล้วสิ
แมน
โอ้เจ้าหูมามันสุกโอ้จะมันงามแล้วนี่
มันสุกแล้ว
แล้วเนี่ยยังก็เรื่อง
อืม อืม
ตึงงามให้
ท่านนี่โดนยังนี่
นี่เอา
อืม
เปิดปาดพวกเป็นยันมันเสีย
เอา ปาดรถแล้วเนาะ
มันเรียกขอเพิ่นไหม
อืม
ปาดบ่เป็น
ระวังเด้อ มันสิแตกมันจีก
โอ้ ที่กี่บังคับนี่
เนี่ยมันท่านแล้วมันจะไปถือด้วยทั้งใจเด้อ
ไปดูยาย
เออให้เพิ่น
โอ้
จ่อให้โอ้ย
กูเคยเห็น
ต้องมาฝึกซะก่อน
โอ้ยแม่ค้ากล้วยจังไดค่อยบ่รู้จักกล้วยเด้อเนี่ย
เออนั่น ตัวเราเอาออกเป็นหวีมันนี่ไหม มันเฮ็ด
โอ้ยนั่นเพิ่นเห็นสั่น
เออ
โอ้ยข้อยก็บ่เคยเห็นเนาะข้อยก็
ใช่ใช่
โอ้เอาข้านี่รถที่หน้านี่
เออก็ยังสั่นล่ะเนาะ
เมื่อก่อนเราคือบ่เห็นสีแต่
เฮ็ดไปเลยก็ได้
ตี
มันจะปาดง่ายกว่ากัน
อืม
ตั้งแต่อย่างมันละมันอย่างกันนี่
อืม
อย่างมันนี่คักขนาด
ทางหัวแล้วเนาะหลัง
ถ้ามันมันมันจะนั่งสูงขึ้นจังเจ้าบ้านอ่ะถ้ามันอันนั้นนี่แหละมันนะตามจริง
เออ สุดลาย
ยังไปเลือกไม่เอา คอยหันออกหันออกทีเล็กน้อย
ว่า โอ้เป็นที่แก้เป็นที่ไปมั่งมันวันนั้นบนโรงเรียนคักกว่านี้
จิบแตก
มาหาจอเอาตัว มันจะจอเอาสิล่ะย้ายจอสองทางสิล่ะ เนี่ยเขา จอมาสี่กลางกันบ่
เออ
ก็ตากอะ
อยากมา
ใส่มันมาใส่หนึ่ง
ลองกันนะ นะ
ปาดเป็นบ่
เห็นรถเลย เมื่อปาดเขาไปใส่พุ่น
เดี๋ยวอย่าไปแง่อย่าไปเฝ้าแง่มันสิ
ยายอย่าเพิ่งไปแง่มันสิออกอีกกัน
เอ อนั่นนั่นใกล้สิเป็นตัว
เด้
เฮ็ดจังไหนนั่นนี่แหม่ตัว โอ้ยไปเฮ็ดแท่งเอาผู้บาดด้วยละมือหนักๆซะหรอ โอ้ยออกเลย
อืมบ่เป็นหยัง
บ่งามแล้ว
ผู้ซื้อมันยังเรียกคือจะตายนี่ มันเรียกว่าย้ายคือแพงแท้โอ้ยกล้วยคือเก่าแล้ว
อีกจักมือนับจังค่อยมาเอาไหม
จักสิบมือพุ่นแล้ว
เออแม่นับเบิ่งเอา
เพียนั่นมันจังตึงครับ
แล้ว แล้วกับแม่ก็เอาเบอร์โทรข่อยไปไปเที่ยวข่อยเข้าไปในเมืองเจ้าหามมาเสาร์อาทิตย์
เออ แม่น เตี้ย
ถ้าเสาร์อาทิตย์ข่อยไปข่อยไปขายของ
ติดธุระ
โอ้
เออ
ขายของ
กล้วยงวดนี่งามคักบ่งวดก่อนว่ะ
อืมงามงาม
มันเต็มเลยเด้เต็มเต็มที่แล้วเนี่ย
เออ เต็มละ งามละ โอ้ได้มาตรฐานเว้ยตากับยาย
โอ้โหไปเยี่ยม
แต่กล้วยย่ำนี่ก็อึดอีหลีแต่พอ
เนี่ย อุดกระแรงอีกซ้ำมันกล้วย
เออ พ่อใหญ่ข่อยว่ากล้วยมันอืดมันแรง
แต่ยังไข่อยู่มันซ้ำอยู่
สุเทียเราหายน้ำมันได้บัดที่นี้เราเป็นอาการขี้ข้านยังไงวุ <laughs> เฮ็ดไปเฮ็ดมาขานเมื่อย โอ้ย
มื้อก็เลี้ยงได้นาน
เลี้ยงแล้ว
เลี้ยงเร็วกว่านั้นติ
มื้อก็เลี้ยงเร็ว
อืม
เลี้ยง
เลี้ยงถ้าเอาจะเอาไปขายมันสุกครับ
อื่นก็เลี้ยงไว้ยังวะ
อ่าเอาจ้า
เอาอย่าเฮาอย่าเฮาขนาดพันทุกมืออยู่ได้เนี่ย
อืม
พันเจ้าโอ้ยพันเพิ่นทุกมืออยู่กับเฮา
มือไว้เฮาไว้หนัก
ไปไปไป
ต้นบ้านเดียวกันยังเฮา
เออแต่ว่าคนผ่านไปผ่านมาเฮาอย่างเดียว บักเขาเจ้าเอ้ย โอ้คำมาเบิ่งดูแม่งกับบี้
แม่งกันไร
เออแม่งกับบี้ก็ไล่ คอยบอกแล้วปลูกที่ทีได้แต่ว่าแล้วว่าปลูกที่ไหนมันบักเผาได้ว่าสันว่า
มันมีหลายอย่าง
อืม
ที่สิงามกัน
จับดีๆมันสินั่น
ตัวนี้มันจะหัก
เขาเข้าเจ้าเขาหน้าโคก
เขาจะว่าขอนซ่อนเขาเนี่ย
เขาหน้าโคกบ่งามมันบ่
อืมคันแม่นฝนเลี้ยงใส่จักหน่อยนี่โอ้ย
จะเบิ่งหน้าข่อยดูเป็นเขาอีเตียแต่ว่าให้ผุนงามงาม
เออ แม่นอยู่แล้วใช่ที่สุด
มีแต่หญ้า
โอ้เขาเตี้ยเป็นเนื้อข้างปันกอตะไคร้พุ่นนะ
อืม
โอ้ยเสียแล้ว
มีแต่หญ้าแต่ว่าอันหญ้านี่มันเริ่มตายแน่แล้วล่ะก็เลยบ่หัวซ่าสีดมัน
นี่นี่ไป
เออเออ
ไปเนี่ยไป
ไปไปไปบัดที่นี่
เออ
ทำแล้วไป เมื่อบ้านเมื่อบ้าน
ท่านยังมาโค้งเพื่อนเจ้าอยู่
เออมาท่มอยู่
แต่ว่าวันอาทิตย์เจ้าบ่อยู่
เสาร์อาทิตย์คอยบ่อยู่
อาทิตย์บ่ต้องมา
เออ เอาคือขืนยังสั่นขืนได้วะล่ะ
ได้
นั่งตัวพี่
นั่งตัวพี่แล้ว
เออไปบัดที่นี่ เรียบร้อย
มือละสามสี่ร้อยบ่ได้
เออ ไป ไปแล้วไปแล้วไปแล้วยายมาเอากล้วย มารับกล้วยไปขาย